โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors 4 แล้วอ้าวกดผิด แล้วเราก็ไปเล่นกันในแบบยากมากเหมือนเดิม นี่เลย จากนั้นก็ ไปเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด เราจะเอาตัวไหนไป นี่เราจะเอาตัวไหนไป สายพลัง เดี๋ยวผมจะลองเอา skill ของ ที่เราเคยให้มีฮอก ใช้มาใช้กับโซโลดู ว่าจะเคลียร์เร็วจริงหรือเปล่า skill นั้นอาจจะเหมาะกับนักดาบก็เป็นได้ เอาชุดนี้แล้วกันนะ ชุดใหม่ โลกใหม่ อันนี้โซโรจูโร่โซโรจูโร่อ๋อ นี่เรามาดูชื่อตัวละคร ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ตอนนั้นที่ มีตอบคำถามอะว่าแต่ละตัวใช้ชื่อว่าอะไรนะ เนี่ย นี่ไง โอนามิ เนี่ยเราก็มาดูว่า ชื่ออะไร โซเกคิง อ้าว วอเตอร์เซเว่น อ้าว โซเกคิงไม่มีร่าง ไอ้นี่ว่ะ โซบะ โซเกคิงไม่มีร่างตอนเป็นวาโนคุนิว่ะ อ้าว ไม่มีชอปเปอร์ โรบินก็ไม่มี แฟรงกี้ก็ไม่มี โห อะไรวะ นึกว่าจะมาดูชื่อตรงนี้ได้
ぼちぼち時間だ。
ที่มันมีตอบคำถามว่า โซโลใช้ชื่ออะไร ชื่ออะไร ที่ปลอมตัวใช้ชื่ออะไร โอเค อัพหมดละ เนี่ย ตรงนี้แหละ skill มันเยอะมาก ไม่รู้จะเอา skill อะไรมา อันนี้สหสตรีโรค มหาโรคธาตุ <laughs> เรียกยากทวงฟัน เนี่ย skill มันเยอะครับ แต่มัน3ดาวอ่ะ วิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงความทะลวง วิชา3ดาบ อ้าว อันนี้ก็เหมือนกันว่ะ อันนี้จะใหญ่กว่า โลกธาตุ โลกธาตุ โอเค เหมือนเป็นท่าเล็ก ใช้วิชา9ดาบ อสุรา อสุราครับ ที่เป็นหลายๆมือ หลายๆหัวใช่ไหม ดาบเอาปากกัดและส่งวิญญาณ พุ่งเข้าไปฟัน ก็3ดาวอยู่ แล้วก็ ท่าธรรมดา 1ดาว 2ดาว ท่าพุ่ง 2ดาว เอาท่านี้แหละ ฟัน พุ่งทะลวงไปฟัน โอเค เลือกเอา และเราก็เอาสเต็ปของ มีฮอกไป ว่ามันเหมาะกับนักดาบจริงหรือเปล่ามาลองดูกัน มาแล้วโซโล ดูสิชี้ดาบ
お前か。
ชี้ดาบอย่างเดียวเลยไม่มีเก็บดาบเหรอ
海賊王無双の座が欲しいやつって
ไม่เก็บครับ กด
なら、
Y
ここに集う海の強者どもをなぎ倒し、
เฮ้ย Y ชาร์จได้ครับ
俺のところまでやってきな。
ชาร์จ นี่แน่ วิชา ดาบเดียว อ้าวพอชาร์จกลายเป็นสองดาบว่ะพอทีเดียวเป็นดาบเดียวนี่นะชาร์จเดี๋ยวนะดาบเดียว ซึมแล้วเป็นสองดาบเฉย หลบไปเลย หลบไปเลยโมโก้ หลบไปเลยโมโก้เอาตรงหนวดขาวเนี่ย เอาไปหนวดขาวห้าหมายตาย สหโรตีโลกธาตุหมุน เคลือบฮาคิที่ดาบฮาคิ ฮาคิฮาคิ เคลือบฮาคิที่ดาบแล้วก็อาซูล่า โชเชโชเชโชเชได้อยู่นะอาซูล่าน่ะระเบิดพลังดิ เก็บปางตาย ฟันโอ้โหหนวดขาวจับทุ่มเลยเหรอ นี่แน่ ฟัน ฟันเฮือกระเด็น เอ๊ะทำไมท่าเมื่อกี้มันเบี้ยวมะ ท่าไม้ตาย โจมตีด้านหน้าด้วยฮาคิเกาะต้องเรียกว่าฮาคิเกาะดิ เราฮาคิเกาะมาเคลือบอาวุธใช่ไหม อาซูล่า เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวฟันด้านหลังโช ซูซีซูซีซูซีเรียบร้อยมีใครเป็นอะไรป่ะ มีใครเป็นอะไรบ้าง ฮะ1 2 3หมุนหมุนหมุน1 2 3 4เอ้ยท่า4ดีกว่า ชาร์จพลัง แล้วปล่อย เรียบร้อย S S ถึงจะเป็นไฟพ่อแกไปแล้วนะพ่อแกไปแล้วนะ S พ่อแกไปแล้ว S นะ พ่อแกไม่อยู่แล้วนะ S ลาก่อนเฮ้ยเร็วเหมือนกันนะ skill นี้อาจจะเหมาะกับนักดาบก็ได้นะ ลบไป พวกลูกกระจอก ลบไปนะแค่ธรรมดาระเบิดพลังเลยระเบิดพลังไปสู้กับหนวดดำ เข้ามาเกาะเต็มๆนี่แหละมาดูกัน ว่ามันจะทะลุเกาะไหม ลบไป เจ้าบาเจฟ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเข้าอยู่นะ เข้าอยู่นะท่าที่3หมุนพายุหมุน เอาไว้ อัสชูล่า อัสุล่าชูล่าอสุลาหรืออจูล่าวะ เฮ้ยบาเจฟตายว่ะ บาเจฟตายว่ะเหลือหนวดดำว่ะลงไปหนวดดำ ฮึซุปนี่แน่ เพลงดาบเพลงดาบกระโดด1 2 3ฟาน ท่าแรกท่าแรก ก็พอท่าแรกก็พอหนวดดำเฮ้ยโอ้โหท่าดูดเหรอนี่เลยโดนอาชูล่าโอ้ยโดนดูด แย่แล้วเบี้ยวเลย โดนอยู่ป่าวะเบี้ยวเบี้ยว ลบ นี่แน่ข้าไม้ตาย เคลือบฮาคิ ต้องตายนะหนวดดำต้องตายแล้วล่ะ ต้องตายแล้วล่ะ พันตัวไม่ตายว่ะ ไม่ตายว่ะ หลบ ระเบิดพลังก่อน ทางเอาเรื่องหนวดดำ เอาเรื่องเหรอคราวนี้แหละเต็มเต็ม อสุราเต็มเต็มโอ้โหดูเลือดดิเหลือนิดเดียว ไปแถวนู้นดิไปแถวนู้นสิไปแถวนู้นสิโอเคเรียบร้อยชาร์จปล่อย มานี่เลยแคคเกอร์ คืนดาบสังหาร เอาไป ฮาคิราชันตายไหม อ้าวโดนระเบิดพลังอีก หมุนเข้าไป ล็อกเป้าหมายซิง อชูล่าปะ3หัว6ก้อน1 2 3 6ป่ะ6ป่ะอุ้ยนิ่งนิ่งอสุล่าแล้วนิ่งเลย อสุล่าแล้วนิ่งเลย นี่แน่ ดาบเดียวดาบเดียว EI ดาบเดียว EI เอาไป เครือภาคิ ไม่ว่าใครเข้ามาก็ต้องโดนแล้วล่ะ หัว แคคเกอร์แคคเกอร์ฮึกเหิม แคคเกอร์ฮึกเหิม ท่าสี่ หมุนหมุน โดนท่าสี่ไป ไม่มีใครเป็นไรเลยเหรอ ดาบเดียวดาบเดียว ดาบเดียว โอ้ยมองไม่เห็น ระเบิดพลัง ชอบลืมระเบิดพลังตลอดเลย แฮกเกอร์มานี่ มานี่เลย เพื่อพาคิแล้วก็ควงตายคู่เป็นไงล่ะ ตายคู่เป็นไงล่ะ มาชาร์จพลังปล่อยเข้าไปฆ่าช้าง จะตีช้าง อาซูล่าใส่ช้างมา เฉือน โดนฮอกคินว่ะ ช้างโดนหน่อยๆว่ะ ช้างโดนหน่อยๆว่ะ นี่แน่ ยังมีต่อไคโดมา ไคโดมาก็ ทิ่มเข้าไปโอ้โหท่านี้ใช้ได้ใช้ได้ ลบ1 2 3ท่า3เป็นท่าอะไร อ้าวโดนท่าธรรมดาฆ่าตายซะงั้นอะ ฟันเข้าไป หนึ่งกระโดดใส่หนึ่งสองสามควง กาอากาศใช้ได้ไหม นี่สามหัวหกก่อนกาอากาศใส่ไคโดสุบๆไม่โดนว่ะ
俺を傷つけられるならやってみろ。
เด๋อเลย ไม่โดนว่ะ
できなきゃ
ถอย
骨一本残さず潰してやる。
ปล่อยท่าธรรมดา เอา หัวเราะอยู่ได้ เอาไปเลยท่านี้เต็มเต็ม ไคโดก็ไคโดเธอ
秋だけが全てを
หนึ่ง สอง โชว์
してやられたな。
ท่าที่สี่ควง กาอากาศมันฟันได้แค่ทีเดียวนะ นี่นะ
じゃねえぞ。
หนึ่งสองห้าไม้ตาย อาชูล่าไป โชว์ สี่จักรพรรดิเหลือจะมาสู้
何が海賊王無双だ。
แค่ นักล่าฆ่าหัวโจรสลัดโซโลได้
海軍の目が黒いうちは好き放題させん。
เฮ้ยซุป ปล่อยหัวอ้าว เราระเบิดพลังเต็มยังวะ ระเบิดพลังเต็มแล้วก็ต้องปล่อย หนึ่งสองสามสี่ นี่แน่ ล็อกเป้าหมาย ล็อกแล้วล็อกแล้ว อ้าวระเบิดพลังซะงั้น
立ちふさがるってんなら命の
ระเบิดพลังซะงั้นทุกคน อาหามายืนกันตรงนี้ก็ต้องประเดิมด้วยท่านี้ ฮาคิ เรียกว่าฮาคิราชันก็ไม่ได้นะ เรียกว่าฮาคิเกาะก็น่าจะเอ้ามาเข้ามา สามหัวหกกร โดนใครบ้าง
戻れ。正義に従わんやつは
ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นไอเนี่ย
マグマで焼き尽くしちゃうわ。
แต่ถ้าเป็น ตีนะ ตีนะ ได้อยู่ มาสามหัวหกกร โชว์ ตายไหมทะลุอมตะว่ะทะลุอมตะว่ะก๊อกสอง
足の力不足。
วันด้านหน้า เฉือน เป็นไง ลูกศิษย์ มีฮอก ลูกศิษย์มีฮอกนะ ถอยมาก่อนนี้ นี่แน่ นี่แน่ หนึ่งสองสามเฉือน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  นี่แน่ ตายเถอะ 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 ตายด้วยอสุราไป โชว์ โดนจัดการเรียบร้อย แล้วจ้า เรียบร้อยไปเปิดทาง ข้าคือลูกศิษย์มีฮอกเลยนะ
ロジャーに挑もうというのはお前か。
อย่ามาดูถูกกัน
さて、
ทะลวง
それだけの。
力があるか試してやろう。
กระโดด นี่แน่ อ้าว ซิลเวอร์เลลี่เกิดแล้ว อยู่ไหน ซิลเวอร์เลลี่เกิดแล้ว เข้ามา ได้กี่ที3ทีพายุหมุน2 3 5 4แรงหน่อย หมุน เอาไป ท่านี้แหละกลางอากาศในการ์ตูนมันอยู่กลางอากาศนะท่านี้ โซโล่3หัว6ตอนมันอยู่บนดินพื้นดินในการ์ตูน แต่มันใช้กลางอากาศได้นะอ้าว ตายไหมตายว่ะ เป็นท่าอมตะของโซโลเลย โซโล เก่งอชูล่าครับ แย่แล้วระเบิดพลังจะหมดแล้ว ระเบิดพลังจะหมดแล้วล็อกไว้สักตัวหนึ่ง ท่าเคลียร์คลิปของโซโลเลย ว่าไง มา แกเองสินะเดี๋ยวจะจับปรับทัศนคติครับ มาปรับทัศนคติอะไรโซโลเหรอ นี่แน่ ว่าไงไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูมานี่เลยสามหัว หกมือซึ่งไม่รู้โผล่มาจากไหน ท่ามันมือมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ นี่แน่ เคลียร์คลิปก่อน เคลียร์คลิปเอา เคลียร์คลิปเอาท่าระเบิดพลังแป๊บหนึ่งมาแล้ว กระโดด มาโจมตีกลางอากาศกันโจมตีกลางอากาศกัน 1 2แทง อะไร กราฟเหรอ เปลี่ยนเป็นกราฟได้ไหม ทะลวง ซึม ทะลวงกราฟก็ได
そろそろ本気でいくか。
้ โชะ โคบี้จะตายละ ดาบเดียว EI ไม่โดนว่ะดาบเดียว EI โคบี้ไปละโคบี้ไปวันละ โคบี้ไปวันแล้ว1 2 3ฟันต่อเนื่อง นี่นะ นี่นะ โดนสลัดมันมาแล้ว กราฟรีบๆไปหวันซะ รีบๆไปหวันอ้าว มันไม่หยุดว่ะ ระเบิดพลังก็หมดว่ะ งานงอกว่ะ เอาไปอีกครับ
我々を引かせずして
ระเบิดพลังหมดว่ะต้องไปหาคีปแล้วล่ะ
キャプテンの顔は拝めまいよ。
เรียบร้อยตายเพราะท่าธรรมดาเฉย หลบไป หลบไปขอท่า ขอมาเคลียร์คีปก่อน มาเอาท่ามา โอเค ระเบิดพลังได้ละโอเค พวกเราโจรสลัดมานี่ พวกเราโจรสลัดมาเลย ล็อกเป้าสักตัวหนึ่ง แล้วก็ประเดิม อย่าพึ่งดิ นี่แหละจังหวะนี้แหละเอา3ตัวเองว่ะ เลลลี่อยู่ข้างหลังทะลวง ยังมีอีก อย่าพึ่งระเบิดพลังกันสิ ยังมีอสูราอีก ใจเย็นโชเชโชเชโชเช โอเค ตอนนี้ก็ ท่าธรรมดาก่อน กระโดด มาต้องคีปนี่มาต้องคีป โช โช ดับเดียว ฟันพื้น มา เอาไปเลยเคลือบฮาคิแล้วพุ่งใส่อย่างบ้าคลั่ง เหลือใครอีก
私とも遊んでもらおう。
เอาไปเลยเลลลี่ เลลี่เลลี่
見せてやろう。
ทะลวง
私の底力を。
โชเชโชเชโชเชโดนไหมเนี่ย1 2 3เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว นี่แน่ ดาบเดียว เคลียร์คลิป ดาบเดียวเคลียร์คลิปโอเคมาแล้วท่ามาก็หยุด สังหารคู่ สวยๆ ทะลวง ยังแรลลี่ยัง แรลลี่ยังอยู่แรลลี่ยังอยู่เรียบร้อยครับ อ๋อหยุด โอเคทำเวลาได้ดีดีหรือเปล่า
ロジャー海賊団のクルーを相手にここまで。
ลายต่อไป ก็คือเราลูกเรือลูกกี้
ロジャーが喜びそうだ。
เฮ้ยเราจะต้องมาเจอโซโล
俺は海賊王になる男、天下無双の海賊だ。
ลบไป เฮ้ยจะได้อยู่มังกี้ดีลูฟี่จะว่าไปก็น่าจะมีดากอนให้เล่นเนอะ มังกี้ดีดากอน มังกี้ดีดากอน
戦う理由があるなら
มาตรงคีปดิแน่จริงอะ
受けて立つのが男ってもんだ。
แน่จริงมาตรงคีปดิ แน่จริงมาตรงคีปดิ ระเบิดพลัง
野郎ども、戦闘だ。
โซโล่เหรอ โซโล่เหรอ นี่ไงโซโล
光月おでんの剣に
ซึ่ง
手加減はない。
อ้าว เอาไปเลย3เสียน6กร มีหรือเปล่าโซโลมีหรือเปล่าโซโล อุตะมาอุตะมาว่ะ ก่อนลบก่อนลบก่อน ดาบเดียว EI ไปก่อนดาบเดียว EI ไปก่อนตีแน่ นี่แน่เอาไป นี่มาอยู่ข้างหน้าของโซโรก็ต้อง
ここで立ち上がらずして
เคลือบฮาคิแล้วทะลวงใส่เข้าไปเต็มๆเหลือใคร
僕は光月おでんを名乗れない。
เหลือใครมานี่ ถึงไหม
私の邪魔をするなら覚悟して。
ถึงไหมน่ะ ไม่ถึงว่ะ กระโดดฟันดีว่ะ
破壊力、悪魔のごとし。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง ชาร์จพลัง ปล่อย
誰であろうと
1 2 3
私がやっつける。
ซันจิคู่อริ คู่อริโซโร
しまった。
ชิมาตะ
ここまでか。
ก่อนเล่นกันไปแล้วไม่ตายไม่ยอมตายเหลือ2ตัวปะเนี่ย2ตัวหรือ3ตัววะ เพื่อพาคิแล้ว ทะลวงเหลือซันจิว่ะ เหลือซันจิว่ะ เอ้ยตายแล้วว่ะ ตายแล้วว่ะพอ เดี๋ยวเก็บนี้ไป
なんでこんな目に。
เก็บ skill แป๊บเก็บ skill แป๊บทะลวงโอเค skill เต็มแล้ววิ่ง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 3ตัวเนี้ย อันตราย ทะลวง ทำไมไปล็อกเป้าลูฟี่วะ เฮ้ย อาซูล่ากลางอากาศ
止められるもんなら止めてみろ。
รู้สึกว่ากลางอากาศอาซูล่ากลางอากาศไม่ค่อยจะโดนเลย อาซูล่ากลางอากาศไม่ค่อยจะโดนเลย ฟัน1 2 3ฟันต่อเนื่อง ถอย1 2 3 4 5 4กว่าจะไล่5 4เสร็จ หมายตาย เอาไปขอเต็มเต็ม ขอเต็มเต็ม ยังไม่หมดอ้าวหันหน้าผิดทาง โชะ ไอ้โดนอยู่โดนอยู่ นี่แน่1 1แล้วก็1แล้วก็1ที ทลายเกาะแป๊บทลายเกาะแป๊บ รอลาก่อนรอซิง เรียบร้อยรอ1ตัวเหลือลูฟี่ ตัวนี้ดีกว่า ลูฟี่มันไม่มาว่ะ เพื่อพาคิ ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อยเผื่อเอาชนะมีฮอกได้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เหลือลูฟี่ป่ะกาอากาศหยุดหยุดเลยลูฟี่หยุดอยู่ตรงนี้ ขอฟันต่อเนื่อง เรียบร้อยชนะ คีปเหรอ
お前の破天荒っぷりはよくわかった。ここまでやられて
ทำอะไรโซโล่ไม่ได้หรอก แป๊บเดียวก็คีปก็หมด
黙ってられるか。
เก็บดิเก็บดิ มาแล้ว เราต้องมา จัดการเจ้าแห่งโจรสลัด เจ้าแห่งโจรสลัด เฮ้ยย่อ ว่าไงกราฟเลยคนแรก1 2 3กระโดด1 2 3ฟัน
放題やってくれたな。
ลบ
今度こそ
เอาไป
俺のげんこつを食らわせてやる。
เคลือบฮาคิเฮ้ยลืมระเบิดพลังอีกแล้ว โชว์ ท่ามันก็ไม่แรงอะสิเอาไปอีก
ああ、
นี่นะ3เสียน 6ก้อน
面白い戦いになりそうだ。
มือทั้ง6ฟัน
生きててこその殺し合い。
แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
始めようか。
ระเบิดพลังแป๊บแนวตาย ถอยก่อนสิเคลียร์1 2 3นี่แน่
まさかこれほどとは思っていなかった。
ลบไป
私も全力で相手させてもらうぞ。
ลบไป แล้วก็3เสียน6กรอีกทีนึงอสุรา ฟันต่อเนื่อง ไม่ค่อยเข้าเลยว่ะ
本気を見せてやろう。
ไม่ค่อยเข้าเลยว่ะ เนี่ยชอบท่านี้เว้ย โชว์
なんというやつだ。
ระเบิดพลังจะหมดแล้ว
俺の拳が効いておる
ระเบิดพลังจะหมดแล้ว
おらんのか。
นี่ท่านี้ก็โอเคนะตามด้วยท่านี้นะ
ロジャーの右腕としてあまり無様な戦いはできん。
ท่าแรก เป็นคลื่นพลังดาบไปเอามาเลยวิ่งเข้ามาอย่างนี้ต้องโดน
もっと見せてみろ。
เต็มหน้ากราฟ โหสวยสวยอือหือสวย
まだ勝ちを確信するにはまだ早い。
ยัง เอาไปอีกเอ้ยมันหยุดปะวะถ้าหยุดนี่โดนเต็มๆเลยเนี่ย
ここからが本番だ。
ไม่หยุดว่ะ
覚悟せい。
เฮ้ยแต่โดนอยู่โดนอยู่หมดแล้วระเบิดพลังหมดแล้ว
ここまで追い詰められたのは久々だぜ。
ระเบิดพลังหมดแล้วขอเก็บระเบิดพลังก่อน
だがこの戦い、勝つのは俺だ。
ชาร์จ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 
なんとも呆れた暴れっぷりだ。
ลงไป
それでこそ
ระเบิดพลังได้อีก
海賊王無双を目指す者。
มาใครเข้ามาโดนอ่ะใครเข้ามาโดนอ่ะ อุ้ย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  คืนพลังเข้ามาทีจะตายอ่ะเมื่อกี้ใครเห็นบ้าง นี่แน่คืนดาบ สังหาร ต่อเนื่อง เอาอีกลาก่อนไม่โดนว่ะ หยุดตัวเดียว
やられた。今日は引くが
เรียบร้อยไหม
次は逃がさんからな。
คือดาบสังหาร คือดาบสังหารเอามาเลย3 7 6ก้อนลาก่อน
なんて自由なやつ。
โชะ
海賊王無双のジャネイロにだけはある。
เรียบร้อยเอ้ยอยากถ่ายรูปตอนเป็น หกหัวว่ะหกหัวหกมือ เท่กว่า
今日のところはお前の力、認めるしかない。
มันถือโซโลมันถืออย่างนี้แล้วไม่เท่เลย
だが次はこうはいかんぞ。
お前もまた頂まで上り詰めたものか。この戦場の勝者となったことを誇るがいい。
お前との戦い
ดูท่าโซโลยืนเนี่ยไม่เท่เลย
楽しかったぜ。今度は俺が挑戦者だ。待ってろよ。
ตืด
いいじゃねえか。
20 นาทีว่ะพอๆกับบีฮอกเลยนะบีฮอก19ใช่ไหม เดี๋ยวต้องเปลี่ยน skill ดูไปเรื่อยๆแต่มันนี่วะ ใช้ท่าเคลือบดาบฮาคิ เคลือบดาบสามเล่มอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนสวัสดีครับ